แม่แม่นสุดๆเลยครับเจ๊น้ำ งั้นคราวนี้ลองมาดูให้พี่หม่ำของเรากันบ้าง รับรองว่าถูกใจคุณเพชรไทยแน่นอน
กรรมเยอะวิบากกรรมเยอะ ปีที่แล้วเป็นไรอ่ะ
ปีแล้วก็
เป็นไรเปล่า
ไม่สบายปีสองปีที่แล้ว
เออปีที่แล้วล่วงหนักเขาเรียกว่าบุญซ้ำกรรมซ้อนของปีที่แล้วเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ
เออ
ของพี่หม่ำน้ำหม่ำลุงหม่ำคุณหม่ำ เรียกอะไร
ไอ้หม่ำก็ได้แล้วแต่
อ่ะพูดเองนะไอ้หม่ำของมึงอ่ะ
เออ
เนี่ยนะ บุญมันซ้ำกรรมซ้อนวิบากกรรมมันเยอะพอมันตกช่วงขาลงเสร็จปุ๊บมันรวมตัวกันทีเดียวพอมันรวมตัวกันเวลาตกตกตกหนักนะทุกทุกหนักนะจะไปเห็นอย่างนี้ยิ้มแย้มแจ่มใสนะเวลาทุกทุกหนักนี่ร้องไห้ข้างในขมขื่นนะคนนี้
เออ เออ
กรรมเขาเยอะกรรมเก่าก็เยอะกรรมใหม่ที่ทำมาก็เยอะไม่รวมเชียงรายนะนี่พูดตรงๆเฮ้ย
ยังมีอีกเหรอ ยังมีอีกเหรอมีพิบอกพิกัดได้ไหม
กูบอกได้อยู่แถวแถวเสร็จคนบ้านกูอ่ะกูรู้จักไอ้นั่นดี
ว่าแล้วว่าแล้วเห็นไปบ่อยๆขึ้นเครื่องไป
นะแม่
รู้รู้มากเสียมาก
บ่อยๆนะแม่นะ เออ
รู้น้อยเสียกูทำรายการเพลงดีกว่าขินอ่ะ
ปีนี้ปีเปลี่ยนแปลง ปีหน้าเป็นปีเจรจาเหมือนกันห้าสิบหก
ปีหน้าจะดีขึ้น
ปีหน้าจะดีขึ้นแต่มันก็ไม่ดีวิบากกรรมมันเยอะไงพอมันเสร็จมันต้องเปลี่ยนตัวเลขพวกนี้ให้เป็นวาสนา
เปลี่ยนยังไงทำบุญเยอะๆ
ก็ต้อง วิปัสสนากรรมฐานทำบุญไหว้พระสร้างพระประธานต้องเข้าไปทางนั้นเพราะว่าเลขพวกนี้มันเป็นศาสตร์ที่มันเปลี่ยนมันพลิกชะตาจากร้ายให้กลายเป็นดีแต่ของพี่หม่ำเนี่ยมันมีสองตัวซ้อนกันพอเวลาช่วงดวงตกมันก็เรียกบุญซ้ำกรรมซ้อนมันก็ย่ำยีกันไปทั้งหมดคนเนี้ยต้องไปสายวิปัสสนา
อืม
เขาเรียกว่าพลิกพลิกชะตาเลขที่มันไม่ดีอ่ะมันกลับกลายเป็นวาสนาพอมันเปิดเปิดซ้อนขึ้นมาวาสนาก็หนุนนำจากที่เหนื่อยๆมามันก็จะหายไป เข้าใจป่ะต้องเข้าวิปัสสนากรรมฐานทำบุญไหว้พระไม่ใช่เที่ยวแต่ก็
อืม
รู้จริงนะเนี่ยรู้จริง รู้จริง
อันหลังเนี่ยกูกูจะเลิกอันหลังกูจะเลิก
กูดูพี่หม่ำเอง
เอาเลย
จะรวยเพราะมันจะขายน้ำมันหอย
ไงต่อ ยังไงต่อ
ขายชูรส
ไงต่อ
ขายน้ำปลาขายซีอิ๊วขาย
น้ำมันพืชไงต่อ
ไอ้ปลาร้า เอ็ม ยู เอ็ม มัมรวยดังปังเปี้ยงส่งไปทั่วโลกเป็นหมื่นล้าน แล้วมึงมาดูว่าใครจะเป็นปากพระร่วงกูเนี่ยปากพระร่วงเพราะกูด่าใครคนนั้นดังแล้วรวย
อ่ะ